สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องกันนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับการถ่ายทำคลิปรีวของเรานะครับ ก็ได้สั่งมาจาก เว็บ ช้อปปิ้งเว็บหนึ่งนะครับ ผมดูรีวิวของเขาแล้วก็น่าใช้โอเคอยู่นะครับ ไม้ตัวนี้นะครับ มันสามารถเป็น ใช้สำหรับเป็นไม้เซลฟี่ก็ได้ เป็นขาตั้งก็ได้ครับ จะมาพร้อมกับ รีโมทบลูทูธนะครับ ใช้เปิดปิด วิดีโอได้ ในการถ่ายทำ แล้ว ก็มีไฟ แอล อี ดี สีขาวมาให้หนึ่งคู่นะครับ เรามา ลองดูกันครับ แล้วนี่ก็ให้แม่บ้านเปิดเปิดกล่องแล้วส่งมาให้ดูนะครับ ล่วงเลย <laughs> ครับ เราจะมีสาย ยู เอส บี มาให้ด้วยครับ เนี่ยครับ มันสามารถยืดยืดเป็นขาตั้งได้ประมาณหนึ่งเมตร เมตรห้าสิบเลยนะครับ ตัวนี้สามารถทำเป็นที่ที่ถือถ่ายก็ได้นะครับ มีมี มีที่จับกันสั่นให้ด้วยนะครับเนี่ย คุณภาพงานโอเคนะครับ